สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วครับก็ทีมนี้เป็นฟูลอินเตอร์มิลานนะครับมาในระบบ 4-2-1-2-1 นะครับมูลค่าทีมครับก็อยู่ที่ 332 ล้านล้านครับค่ายพีอยู่ที่ 279 ครับทีมเพลเลอร์ก็จะเป็นโออบวก4จบสกอร์บวก3ยิงไกลบวก3นะครับทีมนี้มาดูที่ตัวแรกกันเลยครับก็3ตัวนะเป็นดีเจนาโร่นะครับเป็นปี 25 ธรรมดานะบวก 13เลยครับโอ้โหสุดยอดนะครับ เอาเรื่องเลยครับก็เป็นได้บุญมือครับที่ผมได้จับนะครับบวก13แต่ว่าเป็นผู้รักษาประตูนะก็ที่เด่นสุดเลยก็จะเป็นพุ่งรับครับ107นะครับตัวนี้และเขาก็เสริมนิสัยมานะครับตามนี้เลยส่วนราคาก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 89,000 ครับนะครับก็ตีไป 90,000 ก็ได้ครับตัวนี้ราคาก็ไม่แรงนะแต่ว่าน่าจะหายากแน่นอนแบ็คขวาเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับเป็นปีบาลงดอร์บวก8ครับที่เด่นสุดเลยก็น่าจะเป็นสปีดต้นครับ148นะครับรอมาจะเป็นสมดุลกับความมืดแล้วก็ความเร็วนะครับ146ไปเลยราคาอยู่ที่ประมาณ 18.4 ล้านล้านครับโอ้โหเอาเรื่องครับโรเบโตคาร์ลอสแบ็กซ้ายเป็นจากาเซโลเป็นปี CU บวก8ที่เด่นสุดนี่ครับเป็นส่งสั้นนะครับ144รอมาเป็นเปิดบอลกับยิงไกลครับ142จากาเซโลก็เล่นในหลายตำแหน่งมากครับตัวนี้นะครับ แทบจะเป็นลิเบโร่นะครับจากาเซโลนะ โอเคเลยครับส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ 21.5 ล้านล้านครับจอร์คาเซโลคู่เซนเตอร์ครับก็จะเป็นคานาวาโร่ครับคู่กับปาวาเป็น PCU บวก8ส่วนคานาวาโร่เป็นบอลดอร์บวก8นะครับก็ที่เด่นสุดของคานาวาโร่ก็จะเป็นกระโดดครับ150ไปแล้วโอ้โหสุดยอดลองมาเป็นเข้าสกัดครับ149ส่วนปาวาที่เด่นสุดก็จะเป็นกระโดดกับประกบตัวครับ143นะครับเนี่ยประมาณนี้ครับคร่าวๆของทั้งคู่นะส่วนนิสัยที่มีอยู่นะก็มีตามนี้ครับส่วนราคาโอ้โหคานาวาโร่ตีไป30ล้านล้านเลยก็ได้ครับตัวนี้อย่างเวอร์ครับส่วนปาวาก็อยู่ที่ประมาณ 17.2 ล้านล้านครับคู่กลางรับนะครับก็จะเป็นไมคอนนะครับเป็นปี 25 IM บวก8คู่กับโรธามาเทอูเป็นปี DC บวก8ก็ที่เด่นสุดของไมคอนนะครับก็น่าจะเป็นความอึดครับ147ลองมาเป็นเข้าปะทะ146นะครับ ส่วนมาเทอุสนะครับที่เด่นสุดน่าจะเป็นยิงไกลแล้วตัวนี้148ไปเลยครับเอาเรื่องครับเอาเรื่องประมาณนี้ครับ stat คร่าวๆส่วนนิสัยที่มีอยู่นะก็มาเทอุสนี่จะมีเยอะกว่านะครับประมาณนี้ส่วนราคาครับไมคอนอยู่ที่ 55 ล้านล้านเลยครับส่วนมาเทอุสอยู่ที่31 ล้านล้านนะครับมาดูเกมรุกของเรากันบ้างครับก็เริ่มจากฝั่งซ้ายเป็นอเล็กซิสซานเชสเป็น PGRU บวก8ที่เด่นสุดนะก็จะเป็นจบสกอร์ครับ149เลยอเล็กซิสซานเชสรองมาเป็นยิงไกลกับสปีดต้นครับ147แล้วก็สมดุลคล่องตัวนะครับเอาเรื่องเอาเรื่องส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ56 ล้านล้านครับโอ้โหแต่ละตัวนี่คือต้องสุลต่านเท่านั้นครับฝั่งขวาเป็นไชเดอร์ครับเป็น BCU บวก8ที่เด่นสุดก็จะเป็นยิงไกลครับ152โอ้โหเอาเรื่องนะครับเราก็จะมีอ่านเกม150ครับโอ้ตึงๆเลยครับตัวนี้น่าจะแบบสายยิงไกลแน่นอนนะครับส่วนราคาไชเดอร์อยู่ที่ประมาณ43 ล้านล้านครับแล้วกลางรุกตรงกลางก็จะเป็นเดนิสเบิร์กแคมป์ครับเขาเช่ามานะเป็น PGRU บวก8ที่เด่นสุดนะน่าจะเป็นควบคุมบอลนะครับแล้วก็ควบคุมอารมณ์148นะครับ เอาเรื่องอยู่นะ ยิงไกล 147 ครับโหส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ 45 ล้านนะครับ แต่ว่าคือมูลค่าจะไม่รวมกับมูลค่าทีมปัจจุบันเนี่ยนะครับ คือถ้ารวมนี่น่าจะเกือบ 400 ล้านล้านได้ครับนะครับ ส่วนหน้าเป้าครับก็จะเป็นเดโก้ฟอร์ลาเป็น PJM บวก8ที่เด่นสุดก็จะเป็นจบสกอร์โอ้โห152 รองมาเป็นยิงไกลครับ 150 โอ้โหสุดยอดครับเดโก้ฟอร์ลัน น่าเล่นจัดๆเลยครับตัวนี้ ส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ 8.2 ล้านล้านครับ ส่วนตัวสำรองก็จะมีชากิลี่เป็น PCU นะครับเปซิกล็อบบี้คีนนะครับ มาคิทยาน โบสวิต แล้วก็อาคันจี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสำรองมีประมาณ 6 ตัวที่น่าจะเป็นฟูลอินเตอร์มิลานนะครับ โอเค ก็ไปดูแท็กติกทีมและแท็กติกนักเตะกันเลยครับ Let's go และนี่ก็คือแท็กติกทีมนะ ก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลครับ เล่นในกว้าง 6 เล่นในลึก3ครับ เกมบุกต่อบอลเป็นสมดุลเล่นในกว้าง 4 เล่นในกรอบ 6 แต่มุม 1 ฟรีคิก 2 รูปแบบทีมปกติ และนี่ก็คือแท็กติกนักเตะนะ ก็ประมาณนี้ครับ เอาละไปลงแรงค์กันเลย let's go โอเคไมคอนแย่งมาได้ครับ เอาแล้วครับ เปิดแคมป์มาที่ฟอร์รัน ฟอร์รันขึ้นมาที่เบิร์แคมป์โอ้โหปั่นด้วยซ้ายแต่ว่า โอยนานนะมาบล็อกได้ทันเวลาเลยครับเมื่อกี้นี้ มาใหม่ครับเดนิสเบิร์กแคมป์ใส่ก้อยไปเลยครับเรียบร้อย ขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 มาที่มาเทอุสมาเทอุสมาที่เดโกฟอรัน เดนิสเบิร์กแคมป์ปั่นด้วยซ้ายดูก็ยังปัดไปได้ครับบอลซา ไดเดอร์ เดนิสเบิร์กแคมป์ไมคอนมาที่ฟอรันแต่ว่าไมคอนยังไงซัดด้วยซ้ายตรงนี้ก็ยังปัดไว้ได้ครับ จากคาเซโลมาที่เดนิสเบิร์กแคมป์เอาละครับเบิร์กแคมป์มาที่ฟอรัน ฟอรันมาที่เดนิสเบิร์กแคมป์ปั่นด้วยขวาดูเรียบร้อยครับ สุดยอด คิมิด มาที่ป่าแปงป่าแปงสวยเลย ป่าแปงยิงตรงนี้แต่ว่านี่แหละครับโกบวก13เรายังหนึบครับ ป่าแปงหลบมาได้แล้วป่าแปงปั่นตรงนี้แต่ว่า super save เลยครับโอ้โห มาครับ ไชเดอร์ ให้มาที่ฟอรันฟอรันคืนมาที่ไมคอนไมคอนเติมมาครับไมคอนเรียบร้อยครับ 2-1 จนได้ครับ คิมินแจมาฟิปลามจับบอลพลาดแล้วมาครับยังมีเวลาอยู่ ไอซิซันเชส เปิดมาฟอรัน ยังไงเทนนิสเบิร์แคมป์เก็บได้แล้วก็หวดไปตรงนี้เรียบร้อยครับสั่งเลยครับ 3-1 ซัดไปคมๆครับ โบสวิตมาชากิลี่มาที่มาเทอุสเอาแล้วมาเทอุสมาที่อาริซิซันเชสปั่นตรงนี้หูเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสุดยอดเลยเดอ มาที่โบสวิตโบสวิต มาที่ชากิลี่ชากิลี่ปั่นด้วยขวาดูมาครับตีเสมอมาได้ครับ จากชากิลี่ แล้วมาชากิลี่ชากิลี่มาปูชากิลี่สุดสุดอยู่นะแล้วเปิดมาตรงนี้ครับล็อบบี้คีนจับก่อนแล้วก็ปั่นด้วยขวาดูเรียบร้อยครับ ล็อบบี้คีน มาที่ชไนเดอร์ครับชไนเดอร์มาครับจนได้ครับชไนเดอร์โอ้โห ใช่ไหมครับ แล้วลอบบี้คีนครับได้โขกตรงนี้ครับเรียบร้อย เดี๋ยว มาดูจังหวะนี้ก่อนครับอเลซิสซานเชสให้มาที่โรบี้คีนโรบี้คีนให้มาที่ชากิลี่แล้วชากิลี่จบด้วยซ้ายไปตรงนี้เรียบร้อยครับ comeback กลับมาได้ครับ เอาละครับไชเดอร์แทงมาตรงนี้ครับอเลซิส แล้วอเลซิสซานเชสเปิดมาฟอร์ลันได้โขกมาครับเรียบร้อยครับฟอร์ลัน ลาบิคีน แล้วชไนเดอร์ปั่นตรงนี้เรียบร้อยครับมาครับคมคม มาเทอุสจนได้ครับมาครับมาเทอุส สู้ไปเลยครับมาครับช่องนี้สวยเลยครับช่องนี้อเลซิสซานเชส อเลซิสซานเชสเรียบร้อยครับซัดด้วยซ้ายไปครับมุมนี้ โรนัลโด ดึงมาให้มาที่ ลุยฟิโก้เปิดมาตรงนี้แล้วได้โขกครับปัดไม่ได้ครับโอ้โห โอเคคานาโล โบสวิตชไนเดอร์ให้มาที่โบสวิตครับโบสวิตปั่นด้วยซ้ายดูเรียบร้อยครับ มาครับ ฟอร์ลันตรงนี้เรียบร้อยครับมาก่อนครับ มาก่อนครับ ถ้ามีปอด แล้วมาครับชไนเดอร์ปั่นด้วยซ้ายดูลูกนี้เรียบร้อยครับ 2-0 เลยผู้ชไนเดอร์ต้องปั่นหนึ่งครับตัวนี้ รอบบี้คีน เปิดมาตรงนี้ชไนเดอร์นึกว่าจะได้ครับ โอเคคันจี้มา ไอซิสชไนเดอร์ปั่นด้วยซ้ายดูเรียบร้อยครับแพ็คทิกเลย สุดยอดครับเวลลี่ชไนเดอร์ ไอซิสเปิดมาอีกทีนึง คราวนี้เป็นชไนเดอร์ได้หวดไปลูกนี้ครับมาครับจนได้ครับลูกที่4โอ้โหชไนเดอร์ โบสวิตชไนเดอร์สวยครับแล้วอาริซิสไปเลยครับไม่รอช้าอาริซิส ซานเชสปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยครับอาริซิส ตัวนี้คือการันตีอยู่แล้วครับความโกง แฮร์รี่เคนเจออาคันจี้สวยครับเอาเลยครับชไนเดอร์มาที่โรบี้คีนสวย อาริซิสซานเชสเข้าขวาแล้วปั่นตรงนี้เรียบร้อยอาริซิสซานเชสสุดยอดครับ โดนเบียดก่อนไอซิสมาชไนเดอร์ลองหวดไปเลยครับตรงนี้โอ้โห โอ้โหแล้วซัดหนึ่งทีได้ครับผมจนได้ครับชไนเดอร์ โอ้โหสุดยอดครับ เอาละครับตอนเจอคันจี้ดักได้เอาแล้วครับ มาทูตมาที่ ล็อบบี้คีน ชไนเดอร์มาที่ชากิลี่ชากิลี่ปั่นด้วยซ้ายดูเรียบร้อยครับชากิลี่ จนได้ครับ โอเคโบสวิต เอาละครับล็อบบี้คีน ล็อบบี้คีนให้มาที่โลธามัตเทอุสครับตรงนี้สัดด้วยซ้ายไปเรียบร้อยครับมาเทอุส ชไนเดอร์เอาแล้วชไนเดอร์ดักได้ให้มาที่โรบี้คีนโรบี้คีนบอกว่าขอบ้างได้ไหมครับเรียบร้อยครับโรบี้คีน สวยสวยครับเชซ่าเปิดมาตรงนี้โอ้โหแล้วนี่แหละครับ super save เลยครับ โอ้โหดิเจนาโร เดโกฟอรันมาที่เดนิสเบิร์กแคมป์ แทงมาช่องนี้เอาละครับชไนเดอร์เปิดมา พอลันได้โคก็โอ้โหหลุดกรอบไปครับ นะครับ ไอซิสเปิดมาแล้วเป็นไมคอนโขกเน้นๆเลยครับโอ้โหไมคอน สุดยอดครับ ครับคาร์ลอสดักได้ เดโกฟอรัน ไหลมาที่เดนิสเบิร์กแคมป์หลบมาแล้วก็ซัดไปตรงนี้เรียบร้อยครับ 2-2 มาครับมาครับยังอยู่ในเกมครับยังอยู่ในเกม ไมคอน ยังเก็บได้ครับไมคอน เดนิสเบิร์กแคมป์มาที่ฟอรันเอาเลยครับชไนเดอร์ เปิดมาตรงนี้ฟอรันได้โขกแบบเน้นๆก็ 3-3 เลยครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ฟอรัน ชไนเดอร์เห็นแล้วครับอาริซิสซันเชสไปอาริซิส เข้าขวาครับยังครับยังครับหลบมา2เลยแล้วก็ปั่นตรงนี้หูติดบล็อกครับ นิดเดียว ไม่งั้นนี่ สวยแน่นอนชไนเดอร์มาที่ฟอรันปั่นตรงนี้ก็เรียบร้อยตีเสมอมาได้ทันควันเลยครับ คานาโร ปาวะ ไมคอนมาที่ชไนเดอร์ครับ เดนิสเบิร์กแคมป์ แคมป์จ่ายมาฟอรันสวยครับฟอรันตรงนี้มาครับ 2-2 ระวังครับฮาแลนด์ ให้มาช่องนี้แล้วยิงมาก็ยังปัดออกไปได้ครับผู้สาประตู มาที่เดโก้ฟอรันเอาเลยครับฟอรัน เปิดมาตรงนี้ชไนเดอร์ไม่ได้โขกครับแล้วมาเทอูได้ซัดก็ยัง super save อยู่ครับ ไอเซฟเปิดมา แล้วเป็นไมคอนคนดีคนเดิมครับผมมาครับไมคอน ตัวนี้ทีเด็ดเหมือนกันครับเนี่ย ดูกลางอากาศ มาเทอุสวยเอาเลยครับเริ่มมีโมเมนตัมมาอยู่ครับเอาเลยครับไอซิสซานเชสไปครับ ไอซิสแหวกมาแล้วปั่นด้วยขวาตรงนี้เรียบร้อยครับ 3-2 เลยโอ้โหสุดยอดครับไอซิส ครับคานาวาโรเอาละครับมาถึงตรงนี้สวยมากแล้วปั่นก็ยังติดเซฟอยู่ครับโอ้โห เป็นจริงๆครับ เชโลเข้ามาไอซิสซานเชสได้สวนครับไอซิส ให้มาก่อนที่เดนิสเบิร์กแคมป์จ่ายมาดีครับเอาเลยครับเดโก้ฟอรันตรงนี้ปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผม มาครับจากเดโก้ฟอรัน มาที่โรนัลโญ่สวยครับ เบลลิงแฮมเจอวนกับคานาวาโรแล้วหลุดมาได้ครับแล้วตรงนี้ก็ ติดบล็อกครับ แทงมาช่องนี้เอาเลยครับเดนิสเบิร์กแคมป์ เปิดมาแล้วเป็นอเล็กซิสซันเชสครับเรียบร้อยครับ 2-0 เลยโอ้โหมาครับ อาเลซิสซานเชสอาเลซิส ให้มาที่เดโก้ฟอรันเอาเลยครับฟอรันต้องจ่ายมาที่ เบอร์แคมป์เรียบร้อยครับผม นี่อะไรครับไหลครับไหล โอเคคานาวาโรสวยครับฟอรันมาที่อาเลซิสขึ้นมาฟอรันจับดีครับฟอรันปัดด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยเดโก้ฟอรัน สุดยอดครับ ก็ถือว่าถ้ามีเวลาก็ปั่นได้ดีอยู่แล้วเดโก้ฟอรัน ก็จบกันไปสำหรับทีมนี้ฟูลอินเตอร์มิลานก็ถือว่าแต่ละตัวนี่ตึงๆทั้งนั้นครับ บอกเลยว่าเล่นง่ายนะครับแต่ว่าอาจจะเกี่ยวที่แผนนิดนึงครับที่ผมอาจจะแบบยังไม่ค่อยเข้ามือสักเท่าไหร่ในบางจังหวะบางครั้งนะครับแต่ว่าต้องแบบปรับตั้งค่าจากอัตโนมัติเป็นกำหนดเองครับมันก็เล่นดีขึ้นเลยครับมาไล่จากล่างขึ้นบนครับก็ผู้รักษาประตูเราบอกเลยว่าโคตรหนึบเลยครับบวก13นะครับสุดยอดจริงๆเอาเรื่องเลยครับถือว่าลูกที่โดนก็หมดสิทธิ์เซฟจริงๆครับเฟี้ยวเฟี้ยวผ่านเลยครับตัวนี้คู่เซนเตอร์เราก็โคตรแน่นเลยครับนะครับปาวานี่ถือว่าแอบโดดเด่นกว่านะปาวาแต่ว่าคานาโร่ก็ไม่ได้แย่ครับผมนะครับแต่ว่าต้องระวังคานาโร่บางครั้งนี่เหมือนถ้าจำไม่ผิดนี่แบบเข้าเร็วเข้าแน่นจนแบบบางครั้งนี่เสียจุดโทษเลยครับต้องระวังครับต้องระวัง ส่วนแบ็กซ้ายขวาแล้วเรานี่คือโรเบเตอร์คาร์ลอสนี่จะโดดเด่นกว่านะครับบอกเลยว่าโอ้โหเขาสกัดหนักแน่นแบบแทบจะ 100% เลยครับนะครับโรเบโตคาร์ลอสส่วนจาคาโซก็อาจจะยังไม่ได้เห็นมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ครับจาคาโซเห็นคาร์ลอสบ่อยมากกว่านะครับแต่จาคาโซก็จะแบบเติมเกมรุกมาบ้างนะครับเพราะว่าเล่นตำแหน่ง LWB ไงก็จะขึ้นสูงมาหน่อยครับเฟี้ยวอยู่นะครับเกมรับเราถือว่าผ่านนะครับคู่กลางรับนะครับก็ถือว่าโอ้โหเฟี้ยวจะจัดครับมาทิวก็จอมแบบสายพลังงานยิงวิ่งได้หมดยิงก็ได้ครับตัวนี้ไมคอนก็โอ้โหบอกเลยว่าโอ้โหเร็วจะจ๋าสแต็กแล้วก็ผมว่าโคตรโกงครับไมคอนเนี่ยคือยืนตำแหน่งการหาช่องเติมอะไรเงี้ยเฟี้ยวมากไมคอนแล้วลูกโหม่งก็มีทีเด็ดครับตัวนี้เอาเรื่องเอาเรื่องเลยเฟี้ยวจะจ๋าไมคอนถือว่ายืนคู่กันได้ดีมากๆครับนะครับส่วนเกมรุกของเราครับก็ไอซิสนี่บอกเลยโอ้โหโคตรโดดเด่นโคตรผิวครับไอซิสคล่องเร็วจบดีครับเฟี้ยวจริงๆ ไชเดอร์ก็เล่นปีกก็อาจจะไม่ได้แบบจะไม่โดดเด่นหรือว่าเขาต้องตำแหน่งตรงนี้หรือเปล่านะครับก็ ไม่แน่นะครับต้องตำแหน่งนี้หรือเปล่า ถ้าตำแหน่งนี้ผมว่าอาจจะเห็นได้บ่อยมากกว่าแต่ตำแหน่งปีกก็ไม่ได้แย่นะครับไชเดอร์แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้โชว์มากเท่าไหร่นะครับยืนตรงนี้เนี่ยแต่ว่าไฮไลท์จาก stream ก่อนน่าจะมีครับน่าจะมีอยู่ถ้าจะไม่ผิดนะครับไชเดอร์ก็ถ้ายิงบอกเลยว่าโคตรคมครับไชเดอร์เฟี้ยวอยู่แล้วครับส่วนเบิร์กแคมป์ก็เป็นสายแบบการเชื่อมบอลต่อเกมถือว่าโอเคเลยเป็น playmaker ครับเดนิสเบิร์กแคมป์ก็ถือว่าจบได้ดีอยู่แต่ถ้าเทียบผมว่าไชเดอร์อาจจะดีกว่าหรือเปล่านะครับพอๆกันพอๆกันผมว่านะพอๆกันเบิร์กแคมป์ก็จะแบบรูปร่างสูงกว่านะครับ ส่วนหน้าเป้าครับเดโก้ฟอรันก็จะสายแบบยิงไกลนะครับแล้วก็ถ้ามีพื้นที่มีเวลาบอกเลยว่าปั่นได้ดีทั้งสองเท้าแล้วเดโก้ฟอรันเฟี้ยวอยู่นะครับผมโอเคอยู่ส่วนตัวสำรองอ่ะชากิลี่ก็มีความเร็วอยู่ครับชากิลี่นะครับ balance ดีล็อบบี้คีนผมจำไม่ได้อะแต่ว่าเหมือนครั้งที่แล้วเล่นอยู่ก็ถือว่าเหมือนยังไม่สุดนะครับถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าเร็วอยู่ล็อบบี้คีน stat ดีอยู่แต่แอบช้าอยู่นะ speed ต้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าเรื่องการยิงน่าจะดีอยู่ล็อบบี้คีนแต่ฟอร์รันน่าจะเฟี้ยวกว่าแหละนะครับโซวิตก็เก่งอยู่ตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าไปเบียดไมคอนนี้ก็เบียดยากเลยครับโอเคประมาณนี้กัน3ตัวที่ผมชื่นชอบเลยครับตัวแรกเลยปาวาครับตัวนี้ชอบมากๆครับผมนะครับเข้าสกัดปะทะได้ดีมากตัวที่2ครับไมคอนตัวนี้คือลูกโหม่งแล้วก็การเติมเกมเฟี้ยวจัดๆครับไมคอนตัวที่3เป็นอลิซิซันเชสบอกเลยว่าโหเล่นง่ายมากๆครับตัวนี้ไปลองใช้ดูได้อลิซิสเฟี้ยวจัดๆเลยคาร์ลอสก็เข้าสกัดดีนะแต่ว่าที่โดดเด่นเนี่ยให้3ตัวนี้ครับแล้วก็ที่เกินคาดนะครับก็เป็นผู้สาตัวนะครับที่จริงก็ไม่เกินคาดมากนะครับโอ13หนึบอยู่กับตัวนี้โคตรโกงนะครับตัวอีกตัวหนึ่งเป็นไมคอนนี่แหละกันนะครับผมยังไม่ค่อยเคยเล่นสักเท่าไหร่ครับโอ้บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวเลยครับไมคอนโอเคอยู่เล่นกลางรับนะครับเติมเกมได้ดีมากนะครับ2ตัวนี้ที่เกินคาดส่วนที่เหลือก็ถือว่าตามมาตรฐานนะไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่เลยแต่ละตัวผ่านหมดครับทีมนี้ถือว่าโคตรสุดครับนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับทีมนี้ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมกันด้วยช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกัน